ขวัญเมืองขอนแก่น ไม่มีใดแม้เหมือนมอดินแดง มอดินแดง เรื่องราวงามสมเป็นแหล่ง ชาวมอดินแดงพร้อมเพรียงแรงภูมิใจ เปรียบแล้วก็ปานวิมาลา ชื่อราตรีที่ว่า สรรมาได้เมื่อคำนึงซึ้งในหาไทย
คือผมคิดเราต้องร่วมกันร่วมใจกันทำ
ครับ
ไม่ใช่ร่วมใจแต่เอาแต่ใจแต่ละคน
ครับ
ยังมีบางคนอย่างเวลาที่คณะบางคณะก็รู้สึกว่า เอ่อทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างเนี่ยเราต้องร่วมกัน
ครับ
แต่ผมไม่รู้อันนี้มันเป็นหน้าที่ของ ท่านอธิการหรือเปล่าหรือใครเปล่าแต่ว่าการบริหารงานเนี่ยมันต้องดึงทุกๆคนมาร่วมกันทำงาน ต้องดึงมาให้ได้ นะ ผมบริหารคนตำรวจมันต้องสองแสนคน
อืม ครับ
ตอนผมอยู่ผมไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้อยู่ที่ตัวที่การบดีต้องทำ พยายามดึงทุกๆคนให้มาช่วยงานกัน
อืม
ถ้าคิดถ้าทุกคนมาร่วมงานให้ความคิดต่างๆเนี่ยทุกอย่างมันจะดี ถ้ามันจะมีคนไม่เห็นด้วยคนไอ้คนนั้นไม่เห็นด้วยต่างคนต่างทำไม่มีทางจะ
ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คืออยากจะเห็นมหาวิทยาลัยเนี่ย พัฒนาชุมชนด้วยนะพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง เพื่อที่จะ นิสิตหรือนักศึกษาที่จบไปเนี่ย อาจจะไม่ต้องไปอยู่ที่อื่น แต่ได้ อยู่ท้องที่เราซึ่งได้พัฒนาพอสมควรแล้วเนี่ยได้เจริญเพิ่มขึ้น นะก็มหาวิทยาลัยก็มีเป็นเหมือนกับเป็น มีฐานความรู้ที่ค่อนข้างมากสามารถที่จะพัฒนา ชุมชน ไม่ว่าจะใกล้มหาลัยหรือไกลมหาลัยก็แล้วแต่ให้เจริญ แล้วเมื่อเจริญก็จะมีธุรกิจเกิดขึ้น นะเมื่อมีธุรกิจเกิดขึ้น เด็กเราหรือว่าบัณฑิตเราที่จบไปเขาก็สามารถไปต่อยอด ธุรกิจเหล่านั้นได้ไม่ต้องไปอยู่ภาคอื่นก็ยังได้เลยอยู่ภาคเราเนี่ยให้มันพัฒนาขึ้นน่าอยากจะเห็นมากเลย
ครับ
แล้วทีนี้ในปัจจุบันนี้ก็ เรามีอัฟตาไงนะมีการ
อืมเขตการค้าเสรี
เขตการค้าเสรีกับอาเซียนของเราเนี่ย
ครับ
ก็ต่อไปอาจจะมีการ แลกเปลี่ยนอะไรกันมากมายบุคลากรอาจจะมีการเคลื่อนย้าย ไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันหรือว่าไปทำงาน ในไม่ว่าเขาก็จะมาทำงานที่เราเราก็ไปทำงานที่เขา เพราะฉะนั้นเรา ก็สามารถที่จะ มีความรู้ความสามารถนะโดยเฉพาะภาษาต่างประเทศ ให้ไปทำงาน ที่อื่นกับเขาได้ด้วยนะ
ครับ
ไม่ไม่เสียเปรียบเขาว่างั้นเถอะ
อืม
เขาจะมาที่เราเราก็สามารถแข่งขันได้
ครับ
เราไปที่เขาก็ไปสามารถ ทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติได้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะสิ่งที่อยากเห็นมากๆเลยนะในอนาคตนะครับ
ครับ อืม
นี่ก็ ทีมบริหารก็จะครบวาระแล้ว
ค่ะ
ก็จะต้องมีทีมใหม่เข้ามา ตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำแบบเดิมๆนะ เดิมๆบอกว่าผู้บริหารจะต้อง เสนอวิสัยทัศน์ เอาเอาตามวิสัยทัศน์ผู้บริหารเหรอมหาวิทยาลัยต่อไปนี้ไม่ใช่
ค่ะ
มหาวิทยาลัยต่อไปนี้ผู้บริหารฝ่ายจัดการจะต้องทำตามสิ่งที่มหาวิทยาลัยต้องการ
ค่ะ
ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ
อืม
ทีนี้ต้องทำสิ่งที่มหาวิทยาลัยอยากให้ทำ คำว่ามหาวิทยาลัยหมายถึงใครหมายถึงทุกภาคส่วน หมายถึงตั้งแต่สภามหาวิทยาลัยหมายถึงตั้งแต่ประชาคมทุกภาคส่วนในมหาวิทยาลัยเรียกว่ามหาวิทยาลัยเขาอยากได้อะไรฝ่ายจัดการจะต้องทำให้ได้แบบนั้นนี่เราเราก้าวล้ำ
อืม
อนาคตแล้วนะเดี๋ยวนี้เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ว่าอนาคตของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราไม่จำเป็นต้องทำเดิมๆอะไรของเดิมดีอยู่แล้วใช่ดีอยู่แล้วแต่ไม่พอ
ค่ะ
เพราะพอไม่ได้พอปุ๊บลงเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอะไรใหม่เข้ามาเรื่อยนะครับ
อืม ค่ะ
ผมหวังว่าถ้าประชาคมของมขทุกๆคนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเงี้ยช่วยกันทำอย่างนี้ผลักดันมหาวิทยาลัยเนี่ยมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยอีกหน่อยก็จะต้องกลายเป็นมหาวิทยาลัยที่คนรู้จักกันทั้งโลก
ศาลเจ้าพ่อมอดินแดง
ครับ
นะครับซึ่งตอนนั้นก็เป็น พูดง่ายคือเป็นศาลพระภูมิมันนะแล้วก็โอเค ผมก็เขาบอกให้ ตั้งแต่ผมเทศอยู่สองวันก็โอเค ครับชีวิตบรรยากาศอะไรก็เป็นแบบพี่ๆน้องๆทั้ง
อืมแล้วน้องสมัยนั้นยังไงบ้างครับ
น้องๆสมัยนั้นนะค่อนข้างหนักหนาสาหัสเพราะว่าต้องมุด ซุ้มนะครับมีซุ้มของแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยพวกเราก็ค่อนข้างถูกเขียนหน้าเขียนตาเป็นผู้หญิงบ้างอะไรบ้างนะครับค่อนข้างสนุกสนานแต่มันก็เป็น บรรยากาศหนึ่งที่
อบอุ่น
อบอุ่น
ขวัญเมืองขอนแก่น ไม่มีใดแรงเหมือนมอดินแดง มอดินแดง เรื่องราวงามสมเป็นแหล่ง ชาวมอดินแดงพร้อมเพรียงแรงภูมิใจ เปรียบแล้วก็ปานวิมาลา ชื่อราตรีที่ว่า สันมาได้ เมื่อคำหนึ่งซึ้งในหาไทย ไฟ ฝัน ขวัญชาวมอดินแดงไม่เคยแห้งแล้งเพราะแรงใจมัน แรงใจมัน กาลพฤกษ์งามนั้น และยืนเป็นขวัญน้องชีวันบูชา